อะไรอ่ะ
แบบมันเยอะไหมแบบให้เล่นอ่ะ
แบบเยอะมันมี4 episode episode หนึ่งก็แบบ4ด่านเหมือน Left 4 Dead อ่ะ
อืม
เออตอนนี้มี7 episode แล้วแต่ว่า5 6 7มันต้องซื้อ DLC เพิ่ม
หาเรื่องเสียตังค์เยอะไม่มีตังค์ฮะ
200 กว่าบาท
รถไฟมาแล้ว
ตอนรถไฟที่มึงนั่งมานั่นแหละ
มันให้กูเก็บกระสุนไว้
แล้วแม่งเฮียทิ้งระเบิดเฮียอะไรกันวะเนี่ยวุ่นวาย
อืม มันจะรู้ไหมว่ากูอยู่ในรถไฟ
แล้วแบบกูปรับโลอ่ะแม่ง missile กูเป็นแบบสี่เหลี่ยม
สุด ของป้าสุด
missile กูแบบว่าสเกลเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะมือฟ้าออกปะเป็นแบบพิกเซลสี่เหลี่ยม
สวยดี <coughs> ดีตรง Unreal Engine มันไม่ค่อยกินสเปค
อ่ะ
ไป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 
ฮะไอ้เหี้ย
อ่ะ
ไอ้ชั่ว กูก็อุตส่าห์จะเปิดโดรนเพื่อจะได้แบบ
Army's hitting them hard.
ไว้ไอ้คนเริ่มต้นมาด้วยปืนสั้นไว้
ใช่ ไม่ดีตรงนี้แหละกูอะ
Reloading!
โอ้ยเหี้ยแม่งใครยิงตัวแตกเลย
นี่อะไรวะเนี่ย
Blocked.
โอ้กูเปิดกล่อง
เปิดเลยเปิดเลย
โอ้ยกูโดนตบ เดี๋ยวเปิดกล่องในพยาบาลโอ๊ตกูจะตายแล้วโอ๊ต
อะไรวะเพิ่งมึงเพิ่งลงจากชานชาลามามึงจะตายแล้ว
โอ๊ตไอ้เหี้ย เออกูเปิดกล่องแล้วให้มันตบอ่ะ
กูบอกแล้วว่า hard อ่ะ
อ่ะครบก่อนครบก่อนเอาใหม่เราต้องตั้งใจขึ้นอีกหน่อย
บอกแล้ว hard เนี่ย <laughs> ไม่ใช่จะวิ่งเอาตัวถูๆได้นะเว้ย hard
เออ
บอกแล้วมันก็อีกระดับหนึ่ง
ขอกูลอง stun gun สักทีได้ไหมกูอยากรู้มันทำอะไรได้วะ กูยังไม่ตายนั่นเลย
ตันกัน
ไป
นี่ฝนกูตก
ไอ้เหี้ยถังนี่มันต้องควรจะมีระเบิด มันมี stun gun ให้กูไงกูยังไม่รู้มันทำอะไรเลยเนี่ย
Terminal. Look for a way through.
เหี้ย ครับปลดล็อกดิเนี่ย
ไม่มีระเบิดไม่ได้พกมา
เอาเหรอ
ระเบิดมันจะร่วงอยู่ในแมปอ่ะ
อ๋อ
นี่ไง แค่นั้นนะ
ให้ยิงแค่นี้เหรอแค่เนี้ย โดนกูยังดูมีประโยชน์กว่าอีกเหี้ย
โหอีหมวย กูนึกว่าที่ชูเพื่อน
โดนกูยิง
เฮ้ยแต่มัน 100% เลยนะเว้ย โอ้ยมึงดูตัวนี้เนี่ย โอ้ยมึงดูตัวนี้เนี่ย
อ่ะ
โอ้ยมึงดูตัวนี้เนี่ยมึงเห็นน้องไปตัวนี้ปะ
ดูอยู่
มันเล่นท่าอะไรวะ
เหี้ยอะไรวะนะ
ให้กูโอเพนประตูมะโอ๊ตกูยิงระเบิดนะ
เลย
Catch you when you go around.
อุ้ยอุ้ยไอ้เฮียนี่ไงที่พ่นพิษใส่กูว่า เอา stun gun ไป
มึงจะโดนล้อมมาทางนี้มาที่ mark มาที่ mark ตาม mark
ได้
ตัวเฮียจะวิ่งตามหลัง
มาแล้ว
มาเลยลงข้างล่างลงข้างล่าง
อุ้ย
We got no chance if they swarm down here.
อ๋อกระสุนกูหมดแล้วเฮีย
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
เป็นยังไงอะ
เนี่ย
โอ้โห
ตามมา
ทิ้งกูอยู่ข้างหลังกูขึ้นผิดทาง
ไม่ได้
<laughs> เฮียเกือบตาย แองเจิลมึงขึ้นไปแล้วมึงโดดลงมาไหม
เอามันห่วงมึงไง
โอ้โหคนดีว่ะ
ที่ไม่ตัวปิวแขนโค้งแขนขาด
สภาพ กูปืนพก
เฮ้ยท้ากูเจอเรื่อย
กูถือปืนพกไหน
นี่กูเจอเรื่อยกูเจอเรื่อยนี่มา
Welcome home.
จะได้มีของใช้กับเขา
Get some! Get ready!
กระสุนกูจะหมดแล้วมึง
กูต้องค่อยๆแล้วว่ะไอ้เหี้ยจำกัดว่ะกระสุนจะหมดแล้วเนี่ย
นี่เจอจุดกระสุน
Over here! Shit! We can't get past this fence.
มึงโอไบอันโอไบอัน
Okay, look around. Gotta be a way out. Check it out! It's
กลก่อน
run right under that gate.
โอ้โหไม่ตกกูรอดเป็นพ่อเลย
กูบอกแล้วอันตรายตอนนั้นมันตบกูสองตัวเองโอ๊ต
Work. Need a run up.
กูดิ้นเลย
Can we back it up?
อุ้ย
Anyone have a med kit?
เป็นพ่อดิเป็นพ่อดิ เฮียน้อยแม่งเยอะจัด ขึ้นก่อนขึ้นไฮกราว
ทิ้งเพื่อน
พร้อมแล้วบอก ผมจะได้เปิดสวิตช์ที่นี่
พอไปเลย เราไหว เราไหวโอ๊ต
ไหวก็แย่และชิบหายเนี่ยป้อมปืนมันไม่ได้รีกระสุนเลย
เราไหวโอ๊ตไอ้ป้อมปืนเฮี้ยนี่มีไว้ทำอะไรหันหน้าไปทางนี้วะ
There's enough for everybody.
ก็นั่นแหละแต่มันจะมาจากทางนั้นไง
มาเอาเลย โอ้ยแองเจิลนายแม่ง
เปิดแล้ว
ไหนอะ
มือมันมาทางนู้น
ทางไหน
ที่กู mark
ผิดทางเหรอ
นี่ทางนี้ทางนี้
โอเค
Shit! They're coming!
ครับ
รอเลย
หุย
แต่มึงดู minimap ซ้ายบนก็ได้นะมันจะแบบแดงๆฝั่งไหนอ่ะแสดงว่าแบบว่า
โอ้โห
มึงดูโอ้โห
โอ้โหโอ๊ตเราจะไหวหรือวะ
เหี้ย
โอ๊ตมีคนมาทางซ้าย มึงได้ refill ปืนข้างล่างวะน่ะ
ดีแล้วดีแล้วถ้าเป็นสีฟ้าก็ดีมันยังมีกระสุนอยู่
แต่ปืนมึงร้องเรียกกูใหญ่เลยอะ
เยี่ยมทำอะไรน้ำ
Who wants some?
นี่สองคนอาจจะไม่พอ
โอ๊ตไอโอ๊ตไอโอ๊ต
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
ไอโอ๊ต
ไอ้ทามโอ้
เอ๊ะเราลงกันหมดเลยเหรอ โอ้กูลุกเองว่ะ
ขึ้นมา
โอ้กูลุกเองว่ะ
ใจด้วยโอ้โหโอ้โหเฮียไม่ตบกูล่อเป็นพ่อเลย
ออกไปจากตัวกู ออกไป ออกไป กูมาแล้วโอ๊ตกูมาช่วยแล้ว ทำไมกูลุกเองได้วะมึงฮิวกูเหรอ ไอโอ๊ต <laughs> โอ๊ต
โอ้โห ไอ้เหี้ย
มากูยืนตรงนี้ให้
ตรงจะแตก
มามา มา มา
เฮียทามเอ็งเจ้ามึงน็อกแล้ว
มา มา มึงมา โอ้โอ๊ต โอ้โอ๊ต ไอโอ๊ต ไอโอ๊ตเลือดกูจะหมดแล้วเลือดกูจะหมดแล้วเลือดกูจะหมดแล้ว
กูน็อก กูน็อก กูน็อกแล้วอ่ะ
ไอโอ๊ต
กูน็อกแล้วอ่ะ
ไอโอ๊ตอย่ารีบดิ
จ้า
โอ้โห กลับตัวก็ไม่ได้เดินต่อไปกลับไปไม่ถึง
เอือ กูบอกแล้ว hard ไอ้
เอาแล้วมันลุกเองแล้วมันเมื่อกี้กูลุกเองได้อะ มีคนชุบกูเหรอ
มันเป็นแค่ครั้งเดียวเป็น perk มัน
อ๋อ กูไม่ได้ตอน drop ลงหน่อยแล้วมันเยอะไป
บอกแล้ว ด่า ล่อเป็นข้อ
ไอ้เหี้ย กูตกใจตอนที่กูไปเปิดกล่องบอกโอ๊ยกูเปิดกล่องก่อนนะ แล้วสองตัวมาลุมตบกูกูจะตายไอ้เหี้ยหน้ามืด
บอก hard อะ มันคือความ hard อะ
ได้100 เดียวเองกูจากที่จะได้300
เปลี่ยนคลาสมาดีกว่า
มัน
แม่งยุบเป็นข้อเลย ไอ้เหี้ยอ้วนแม่งไล่ขวิดกูทีเดียวเองปิวเลย
นั่นไง
กด enter นะกด enter enter ค้าง
ได้ ไป
นี่กูเริ่มต้นด้วย AK
ปึ๊บเข้ามาตรงนี้เปิดกระเป๋า
ไม่
อ้าวไม่เห็นมีเลยเชี่ยไม่เหมือนเดิม
Army's hitting them hard.
กู save ก่อน ยิงถังเลยเนี่ยอ้าว อย่ามาไต่กูไอ้พวก เนี้ย
The street's blocked.
เมื่อกี้กูโดนมึงตบกูจำได้ขึ้นใจเลยทำเป็นนอน
Reloading.
เปลี่ยนแล้วกูสายการสลิงเกอร์มั้ง
ทำอะไรได้อะ
Those warehouses!
เปลี่ยนแม็กเร็ว
Down the ramp on the right!
ไป
แล้วก็ปืนนิ่งขึ้นด้วย
เนี่ยเห็นไหมตัวตีกูเป็นไงยิงไม่โดนเลย
แล้วกูก็ใช้ระเบิดได้
It's a cargo terminal. Look for a way through.
ไอ้โอ๊ตดีนะไม่เจ็บอ่ะ
Who the hell?
เอ้าไม่เห็นเข้ามากันเลยอะเข้ามาดิ เอาไป
เอ้ย
It looks like a Zeke nest. Stay together.
ไม่รั่วแล้วเอากำลังรองไว้แล้ว ตามตัวอะไรวิ่งตามหลังมาแดงแป๊บเลย
กำลังลอง กำลังลอง กูเกมเร็วอ่ะ
Found a tunnel between the trains.
แหมบทจะรีบก็รีบเลยนะ
กูเกมเร็ว อ่ะ
Hearing Zeke everywhere.
ไอ้โอ๊ตหน้ามืด
She won't be spitting anymore.
ขางใส่ด้วยกูอะ แองเจิลกันหลังให้ด้วยดิอย่าให้มันตีกูสิ
Where are you hiding, creeper?
อ้าถามว่า
เป็นไร กูส่งแองเจิลไปช่วย
แองเจิลมึงอยู่ไหนกันนะ
ยังไม่มาเลย
Reloading!
กระสุนกูจะหมดแล้ววะ
ข้างบนไงมึงไม่ได้ refill มาเหรอ ยิงใครวะยิงมึง
ไปรีข้างล่างกันแล้ว
เมื่อกี้เยอะกว่าเยอะเลยอ่ะพี่อ่ะ
เดิมที่เดิมที่เดิม
มันยากแค่ตอนสุดท้ายเว้ย
เออมันเวฟมันเยอะคือบอทมันยิงโง่ๆไง
Gotta be something.
เออ
Come to mama.
ต้องแบบเล่นกับคน
เฮ้ยแองเจิลมึงมัน ยืนดูกูทำไมอ่ะ
เจ้าคุณโง่เลยอ่ะ
<laughs>
Shit! We can't get past this fence!
All right, get your heads in gear. What do we got?
The train! The tracks run to the red gate! Auto turret ready. We could round the gate! Okay, yeah, but it needs room to accelerate. Try to back it up.
นี่อะไรวะ
พร้อมยัง
พร้อม
พร้อมก็แย่แล้ว
เอาดิ
แค่พยาบาลนะทำ
Medkit right there.
เต็มอยู่เลย
แหมทีนี้แล้วเต็มนี่นะ
ยังไม่ใช้หรอกรอบที่แล้วกูเฟล
กดได้เลย
ตั้งก่อนดิตั้งก่อนดินั่นเหลืออีกตั้งหนึ่งอ่ะ
ใช้เลย
มึงอย่าให้โอไปอันมาหากูนะกูตั้งปืนก่อน เสียงอะไรวะ
I got us an auto turret.
แองเจิลมึงโดนแล้วนะ
แองเจิลลูกพ่อ
พร้อมแล้วกดเลย
ปืนนี้ไม่ดีเลยว่ะปืนนี้ไม่ดีเลยว่ะ ทุติกูดีกว่าเยอะเลยอะ
เลยเนี่ย
I'm backing the train up a little to give
ประมาณ
I'll take what I can get.
ไปไป
มาแล้ว
คุ้มกันด้วยครับ
Anybody else?
โอ้โห โอ้โห อยากมีปืนระเบิดเลยอะ โอ้โห
I need bullets. Get some! Get ready!
เผาฆ่าเชื้อโรค ในปากและลำคอ
เฮลโล
โอ้ง่ายว่ะโอ๊ต
รอบหน้า hard ใหม่
<laughs>
แหมเฮียลงไปแท้งเลยนะรอบนี้ไอ้สัส
เออ
ไปเนี่ย
โอ้ยโอ๊ตโอไปอันมาหากู
ไม่ใช่โอไบอันแล้ว โอ้มา
โอไปอันไงเคยดูพี่เอกไหมอะไรนะเกมอะไรนะ
ไอ้ดีกอน
เออ
ไอโอไบอันมันใส่ชุดสีเหลืองเว้ยใช่แต่ไอเฮียดำๆไม่ใช่นะ
เพื่อนไงก็ที่มันมากับไอ้นักบินน่ะที่เป็นทหารด้วยกันน่ะ
อ๋อ
อุ๊ย อย่าซิด
เยี่ยมเลยช่วย
ซิดเลย
ปั๊มปืนกระสุนหมดอย่าออกไปรีไว้เฮียแต่แม่งแบบ
ไปดิ
รีกระสุนก่อน
ไปดิ
โหแล้วกูเปลี่ยนแม็กอย่างไว
โอ้จอกว่ะ ง่ายเกิน
ไปขึ้นเรือเลย
ไอโอ๊ตกู เปิดไปกูลืมเก็บกระสุน
ถามโต้ รถไฟมาแล้วไป
ไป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 
Loading the gate! Let's go!
มา
Watch your backs! There's an open sewer grate here.
แองเจ้าแองเจ้า
Dropping down. Oh, that smell!
Shit and decomposing bodies. Bad combo.
Reloading! I said we're gonna wait. Now get together.
เอ้าไอ้เหี้ยมีเพื่อนมาเล่นด้วยคนหนึ่งใครไม่รู้
น่ะ
เนี่ยไอ้เหี้ยนั่น
แม็กซิน
Reloading! Let's go.
แล้วทำไมโหมด hard เมื่อกี้มึงไม่เข้ามาแม็กซิน
โอ้ใครเล่นโหมด hard แม่งก็
Just keep moving.
กลัวหมดอะ
We gotta be close to the evac point. Good enough. Room's open here. Let's go.
เออปืนนี่เสียงเพราะกว่าเยอะเลย
We still in New York?
ไม่เห็นมีดาบมีอะไรให้กูเลยอาวุธใกล้อ่ะ
If they get out, we're screwed.
มันติดมากับตัวละครเลย โอ้เต็มหลังกูหมดเลยโอ้
ฮะ
<laughs> ทุกนัดเลยเหี้ย
กูเอง กู แม่ง
They're coming from everywhere!
กูแม่ง
Run!
อย่างซาเวท
ลูกซองดีกว่าวะ
I'll take what I can get.
มันคือทางของเราอะสตรีมเมอร์ อะไรมาให้มันยืนอะไรตรงเนี้ยใครไปไหนอะ
ครีม
โอ้แม็กมาเร็ว come on กดอะไรคุยวะ
โอ
ใช่เหรอ
โอพิมพ์ไง
Drop that screamer!
They're coming from everywhere!
Voice
Run!
ตัวทีไว้ทำอะไรวะ รู้ปะ
มาร์ค
Tashawn!
มีตัวอื่นปะ ได้อะ
Adios, you little fuckers.
ฮัลโหล
Evac site can't be far. Let's go.
ฮัลโหล
ไม่ได้ยินแล้ว
That's the last of them. It's gotta be something.
อ้ามดูซ้ายมือนี่เฮียอะไรเต็มหมดเลย
Jesus!
โว้
They're bombing the street!
กูเอง
Where are we? Keep your head down and follow
ไปเลย
Shit! Swarm's running towards evac!
Streets abandoned.
It's not good.
มึงระวังเคมอนั่นน่ะแดงๆเต็มพื้น
Army left auto turrets.
Capture them, and they'll cover our asses.
ไอ้โอ๊ตปืนมันยิงกูอะ
เออป้อมปืนมันยิง
ไอ้โอ๊ตกูทำอะไรเดี๋ยวกูวิ่งหนีป้อมปืน
กูยึดป้อมให้แล้ว
All gone. We're too late.
ป้อมปืนที่อะไรยิงคนแล้วคนต้องมายึดให้มันยิง
เออ
นี่โอ้ไปเรื่อย กูเอง
Oh God, they were trapped here.
นี่อะไรวะ
There's no way out of here.
ปุ๊
Welcome home.
แปะแปะ
โอ้ย
It'll help.
โอ้ย
กระซวกไส้
พามึงไปเรียกเรือนู่นตรงนู้น
ไอ้ว่าตรงนี้มียิงใหญ่ด้วย
Got some defenses.
RPG อ่ะ
เป็นครกเหรอ
ว่ามันเอาไปวางตรงไหนวะปืนกลอ่ะ
แล้วก็ตามที่มันไฮไลท์อะเพื่อน
ไม่มีเลย ไม่วางปืนกลก่อนเหรอ
วางเลย มัน
ไม่มีวางไม่ได้เลย
มีดิ
ไหนอะ
มีไหมล่ะมึงเก็บมาหรือยังก่อน
เก็บมาแล้ว
มันขึ้นเป็นรูปปืนอะไร
อ๋อมันเนี่ยกูไปติดไฟฟ้า
Not for everybody.
เออโอ้ปืนกลเนี่ยโอ้โห
หงิด หงิดเลย หงิดเลย
Electrified grid in place.
เนาะ
ไม่เซตก่อนเหรอ
ไอ้เหี้ยมันก็รีบกดเกิน เพื่อน
This will slow him down.
ไม่ให้กูเซตไฟฟ้าอะไรก่อนเลยเหรอ
Machine gun turret ready.
นี่แหละเราแคมป์ข้างบนนี่แหละทำ
Big gun set.
นู้นทำมันมาทางนู้น
ไหน โอ้กูสาเซตทางนี้มาทางนู้น
อยู่ตรงนี้
กูเคืองว่ะ
We're so close! Just hold it back!
ขึ้นป้อมไหมมึง มันขึ้นป้อม
ป้อมมันคนละทางอะดิ
เนี่ยก็มีเนี่ย
Come to mama.
อ่ะกูขอนัดนึงก่อน ไป ไปไอโอ๊ตติดอ่ะ โอ๊ตกูยิงติดกำแพงอ่ะ
มันติดเว้ยแต่ว่ามันก็โดนแหละนัด
ไอโอ๊ตนี่ปุ่มอะไรวะกดได้ไหม
Ormy left the radio working. I'm calling for help. Hello?
โอ๊ตกูขอความ ช่วยเหลือไปอ่ะ
Can anyone hear me? Hello? What the?
ทามมึง เห็นอีตัวที่มันแบบ
This thing signals for artillery!
ไม่ตอบกูอีก
โวยวายอยู่ตรงนี้
โกหก ให้กูทำอะไรเนี่ย โอ๊ตฝั่งนี้
มีเหี้ยนี่แหละ
ไอโอ๊ตกูโดนตี
ช่วยด้วย
โอ้แองเจิลไม่ช่วยกูเลยกูจะตายแล้วเนี่ย ว้า
Who wants more?
เฮ้ยตรงนี้เพื่อน
รู้สึกค้าง หิวก่อน
Spotted a hazmat.
ไอโอ๊ตโอไบอันมา
ยิงมันก่อนที่มันจะมาถึงตัวมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวเห็น
I'm okay.
ค้าง
กันหมดนี่อยู่ไม่ได้
โอ๊ตโอไบอันปีน อ้าว
ไอ้เหี้ยเพื่อนโอไปอันมา
Reloading!
ฝั่งที่กูตั้งปืนไม่มีโผล่มาสักตัวกูเคืองมาก กูมีสตันกัน กูมีสตันกัน
Close enough.
ไง มึงมันก็แค่ พวกอ่อนดอย
มึงช่วยกูยิงตรงนู้นก่อนมึงเห็นไหมนะแฟนคลับเต็มเลย
กูเอง
เกาะรั้วก็เต็มเลย
The goddamn wind's strong! Anybody else?
ไป restart สวิตช์ด้วย
Loading ammo! Creeper neutralized. They're all over me!
กูเอง กูเอง ไปดิ เอาหมวยมีดบินอะเอาหมวยมีดบินอะ กระซวก กระซวกมาล่ะ
Reloading!
กูเองมา พวกมึงอะตัวตัวป่ะ ตัวตัวป่ะ
อันนี้กูว่ามึงไม่ใช่ตัวตัวแล้วนะสู้ๆครับ
โอ๊ตกูไม่ใช่แล้วโอ๊ตมึงต้องช่วยเหลือกูด่วนกว่านี้
สู้ๆ
ไอโอ๊ตไอโอ๊ตเร็วไอโอ๊ต โอ้ยเฮีย
They're coming.
พวกมึงขี้โกงมาแล้ว
เป็นมันจะเป็นยังไงวะ
โอ้โหยิงไม่โดนเลย
เฮ้ยเอาไปอันมา
I need bullets.
โอ้โห
Boat's docked.
แพ้เร็ว
Anyone have a med kit?
กูจะตายแล้ว ไอ้โอ๊ตมีคนพ่นพิษใส่กู
เร็ว ขึ้นเร็ว
มีคนล้ม
Get on the goddamn boat!
ได้เลยเพื่อนกูล้ม กูแทงให้ กูแทงเอง โอ้ยโอ๊ต
Hang on.
กูแทงเองกูแทงเอง
มึงเหรอมึงใช่ไหมไอ้จี๊ดเนี่ยหืม หืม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 
โอ้ย โอ้ยเจ็บแล้วโอ้ย ก่อนเร็วเดี๋ยวกูโค้ให้เร็ว
Loading ammo!
จริงป่ะ โอ๊ตอีกสองตัวโอ๊ตเร็ว
มึงต้องรีบขึ้นเรือ มึงต้องรีบขึ้นเรือเร็ว
เพื่อนน่ะ
You're gonna be okay.
ทุบเพื่อนแล้วก็เร็วเร็ว วิ่งเลยตัวใหญ่มาแล้ว
Who wants more?
โอ้โห โห กูขึ้นแล้วกูขึ้นมาแล้ว
เออโห
<laughs>
Hold on! It's just pissing them off.
ไปดูน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวเพื่อนน้ำท่วมบ้าน
Like kicking an anthill.
<laughs>
North to Lake Champlain. Yeah, we should be safe there.
Ain't gonna be nothing left here.
I'm never getting out of this boat.